จากเรื่องของเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทนะครับมาต่อกันที่ กรณีของเกษตรกรกันบ้าง กรณีของเกษตรกรนะครับเดี๋ยวผมนำเสนอข่าวจากธกสแล้วกันธกสให้ข่าวมานะครับหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรบอกว่าจนถึงณขณะนี้นะครับโอนเงินไปแล้วเนี่ยประมาณเจ็ดล้านคนนะครับ โอนเงินไปแล้วประมาณเจ็ดล้านคนรวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาทซึ่งได้รับรายชื่อจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่น คนนะครับยังเหลือที่ไม่ได้จ่ายเนี่ยให้กับเกษตรกรอีกประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น คนโดยบอกว่ายังโอนไม่ได้นะครับแยกเป็น สามแสนห้าหมื่นหกพัน คนส่วนใหญ่เนี่ยยังมีประเด็นอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับไม่แจ้งเลขบัญชีหรือแจ้งเลขบัญชีไม่ถูกต้องและอีก หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน รายส่งรายชื่อกลับให้กระทรวงเกษตรตรวจสอบอีกครั้งหลังจากพบว่าเป็นชื่อคนเสียชีวิตมีจริงนะฮะประเด็นชื่อคนเสียชีวิตหรือมีรายชื่อไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยและที่เหลืออีก เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก คนเป็นข้าราชการนี่ฮะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน คนเป็นข้าราชการซึ่งไม่เข้าข่ายรับเงินเยียวยาของธกสกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะคุณผู้ชมครับนี่อันนี้เอาให้ชัดเจนกันก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากไปตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองว่าตอนนี้เนี่ยสถานะของเราได้รับเงินหรือไม่เข้าไปที่เว็บไซต์ เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับและสามารถเช็คเงินงวดที่สองได้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เงินงวดที่สองเนี่ยได้ทยอยเข้าแล้วนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะฮะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหากมีการแจ้งเลขบัญชีหรือว่าตรวจสอบข้อมูลเสร็จหลังวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้จะพิจารณาโอนเงินรวบยอดให้ทั้งสองเดือนซึ่งเกษตรกรจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาททันที สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรภายในวันที่สามสิบเมษายนจำนวนหกล้านเจ็ดแสนคนและเกษตรกรกลุ่มที่สองซึ่งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับโดยก่อนหน้านี้ธกสเพิ่งได้รับรายชื่อเกษตรกรอีก แปดแสนสองหมื่นห้าพัน คนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้ และอยู่ระหว่างการปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ธกสไม่สามารถโอนเงินช่วยเหลือได้ทันในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้กลุ่มดังกล่าวก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าจะได้เงินสองงวด พร้อมกันนะจะได้เงินสองงวดพร้อมกัน หรือใครก็ตามแต่ที่ฟังผมเล่าข่าวของเกษตรกรคือตัวเองเนี่ยนะครับงวดแรกก็ยังไม่ได้งวดสองที่เขาได้กันก็ไม่ได้และก็ไม่ได้ทบ หนึ่งหมื่น บาทด้วยและพอไปตรวจสอบสิทธิ์ก็ไม่พบว่าปรากฏสิทธิ์ของตนเองนะครับตรงนี้เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับท่านสามารถที่จะไป ดำเนินการอุทธรณ์นะครับแต่การอุทธรณ์ที่ว่านี้ผมย้ำนะครับว่าอุทธรณ์ได้จนถึงวันที่ห้ามิถุนายนเท่านั้นหรือว่าอุทธรณ์ได้จนถึงวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วนะฮะ โดยการอุทธรณ์นั้นเนี่ยนะครับก็สามารถไปได้ทั้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานประมงจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอำเภอสำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขตหรือเครือข่ายสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสาขาเขตระบบบริหารอ้อยและก็น้ำตาล หนึ่งถึงแปด และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและก็น้ำตาลทรายภาค หนึ่งถึงสี่ และสำนักงานสรรพสามิตจังหวัดย้ำนะครับว่าไปได้ถึงวันที่ห้ามิถุนายนนี้เท่านั้นนะฮะ